กิจกรรมในวันนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาและการประกอบพิธีห้าศาสนาถวายพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกันด้วยนะคะสำหรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ท่านก็ได้ไปเป็นประธานเปิดกิจกรรมสานสัมพันธ์เครือข่ายน้อมรำลึกอัครศิลปินนวมินทรมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หออัครศิลปินอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยมีการแสดงดนตรีพร้อมกับการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์จากวงดุริยางค์เยาวชนไทยจากนั้นได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นราชพฤกษ์ภายในบริเวณหออัครศิลปินและร่วมกิจกรรมจิตอาสากำจัดผักตบชวาณวัดมูลจินดาจังหวัดปทุมธานีค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังได้กล่าวด้วยนะคะว่าเนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันแห่งการสวรรคตครบเจ็ดปีหรือว่าสัตมวรรษนะคะจึงมีการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณวันนี้ สิบสาม ตุลาคมพร้อมกันทั่วประเทศนะคะอาทิพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์อุทิศถวายพระราชกุศลโดยส่วนกลางจัดพิธีณวัดบวรนิเวศวิหารค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะมีรถฟรีไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะในส่วนภูมิภาคนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ร่วมกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์จัดนิทรรศการหรือจัดทำวิดีทัศน์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งยังร่วมกับองค์กรทางศาสนาห้าศาสนาพุทธอิสลามคริสต์พราหมณ์ฮินดูและซิกจัดพิธีทางศาสนาตามหลักศาสนาค่ะจึงขอเชิญชวนนะคะประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาใดก็ตามนะคะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะกิจกรรมที่ใกล้กับท่านที่ท่านอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนกลางในต่างจังหวัดมีกิจกรรมมากมายหลากหลายให้ท่านเข้าร่วมกันได้นะคะก็สามารถไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกันได้นั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ